แล้วมีอะไรบ้างอะคะ
มีชุบผัก
ซุปเหรอ
ชุบผัก
ใส่หมูด้วยนะ
ใช้หมู
เพิ่มผักด้วยนะ
ชุบผัก
พิเศษเลยนะ
พิเศษ
พิเศษเลยนะ เอาพิเศษนะ อร่อยหรือเปล่าอ่ะ
อร่อย
กี่บาทคะ
หวาน
ขายชามละกี่บาทคะ
ข้าวชีวะ
10 บาทเองเหรอ ถูกจังเลย
เอาสีผลด้วย
มีพิซซ่าด้วยไหมอ่ะ
จ้ามี
ผู้ช่วยเหรอคะ
ผู้ช่วย
เขาล้างจานได้ไหมคะคนเนี้ย
ล้างจาน
ล้างจานได้เหรอคะ
หม้อด้วย
ล้างหม้อด้วย
ล้างหม้อ
แล้วเขาซนไหมคะ
ข้าวซอย
ซน แล้ว Anda ให้ค่าจ้างน้องกี่บาทอ่ะ ให้ค่าจ้างกี่บาทคะ น้องทำงานหนักไหมคะ
อะไรอ่ะ
แม่เอาพิเศษนะ
พิเศษ
ได้ยังใกล้ได้กินยังคะ มีหลายอย่างไหมคะ น่าอร่อยจังเลยนะ โอ้คนใหญ่เลย